สวัสดีเพื่อนๆครับผมยินดีต้อนรับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มอริวัฒน์นะครับกับ channel บ้านอาคมนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันผ่านคลิปนะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับหัวข้อของเราจะถามถึงเกี่ยวกับเขาคนนั้นนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ โอเค ตอนนี้นะครับข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองนะครับ นึกถึงเขาคนนั้นนะครับดูซิว่าเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์เราจะได้หาวิธีแก้วิธีหลบเลี่ยงเราจะตั้งต้นตัวตนของเราก่อนเนาะดูว่าเราดึงดูดใครดึงดูดอะไรเข้ามาดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์แบบไหนนะครับ เราก็จะได้มาดูวิธีแก้ดูซิว่าเราสามารถ Open Choice ให้ตัวเองได้ไปเจอกับอะไรดีๆอีกบ้างนะครับ นึกถึงเขาแล้วเลือกไพ่นะครับ ถ้าใครยังไม่มีนึกถึงตัวเองก็ได้นะครับ กองที่1ครับกองเรือครับ กองที่2กองม้าและกองที่3บิชอปครับให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกที่รับชมรับฟังนะครับตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่1นะครับกองที่1ของเรานะครับเป็นกอง Justice นะครับไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะกองเรือ topic ของเราวันนี้ก็คือเขากำลังคิดนะครับคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและก็ความสัมพันธ์เรามาดูกันสินะครับ ขอส่องนะพลังงานของคุณก่อนนะพลังงานของคุณนะสารตั้งต้นของเราวันนี้ energy ของคุณนะ Four of Wands Four of Swords มีไพ่ Four 2ใบนะครับ The World Three of Cups ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยพลังงานของคุณค่อนข้างจะมีความอบอุ่นนะครับพลังงานของคุณอบอุ่นตัวตนของคุณอบอุ่นคุณมีความน่ารักนะครับน่ารักอ่อนโยนนะครับน่ารักอ่อนโยนอบอุ่น ลักษณะตัวของคุณแหละนะ ใครเห็นใครก็รักนะครับเหมือนทุกคนอยากได้เราเป็นครอบครัว อยากให้เราเป็นครอบครัว มองว่าเราเป็นคนในครอบครัวนะครับใครเห็นก็อยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกใช่ไหมอยากได้ มาพูดคุยกันสักหน่อยนะ อบอุ่นเหมือนได้คุยกับคนในครอบครัวเลยนะครับ มีไพ่ The World นะครับเป็นที่พักผ่อนเป็นที่พึ่งพิงให้กับคนอื่นนะ เวลาใครมาคุยกับเราเนี่ยเขาจะรู้สึกสบายๆรู้สึกรีแลกซ์ ความหมายของ Four of Swords กับบวกกับไพ่ดีๆเนี่ยก็คือรีแลกซ์ Relax ใครคุยด้วยกับเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกแบบนอนได้โดยที่ไม่ต้องไปแบบ ไปเขาเรียกว่าอะไรไปกังวลว่าจะมีภัยยันอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวคุณไม่ใช่คนอันตรายในสายตาคนรอบข้างเลยนะครับตัวคุณคือคนที่น่ารัก ยังมีไพ่ The World กับ Three of Cups บ่งบอกว่าคุณเนี่ยเวลาไปคุยกับใครคนนั้นคนนี้ก็ชอบคุณนะคือเข้าได้กับทุกคนนะครับเข้าได้กับโลกใบนี้ รู้วัฒนธรรมรู้ความแตกต่าง เรามาส่องเขาคนนั้นกันบ้างนะครับ Justice ของเรา นะเขาคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงนะครับ ถ้าเพื่อนยังไม่มีใครนึกถึงตัวเองก็ได้เนาะแบงค์เอาไว้นะครับ Ace of Cups The Tower Six of Cups แล้วก็ Temperance ชาวกองนี้มักจะมาถามถึงความสัมพันธ์ที่เราเคยคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจกันเคยมีการทะเลาะกันเคยรักกันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยจะมีการมาปรับความเข้าใจกัน ขึ้น Six of Cups ก็คือ6ถ้วย เป็นลักษณะของไพ่ที่แบบมีการพูดคุยกันอะ พูดคุยกันมีการวนมาบรรจบพบเจอกันอีก กลับมา return แล้วก็กลับมา สื่อสารกันใหม่เพื่อการปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับ สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นนะครับสิ่งที่เป็นกฎ ใช้คำว่ากฎนะฮะกฎของเรากับเขาอะมันไม่ค่อยจะ ตรงกัน สมมุติว่าบ้านเราอย่างเงี้ยแบบแปรงฟันต้องแปรงให้สะอาดแต่บ้านเขาอย่างเงี้ยอาจจะคิดมากสมมตินะนี่เป็นเรื่องสมมุตินะประมาณว่างัดโอ้โหงัดออกมาแล้วแบบ เศษยาสีฟันมัน ปลิวไปโดนกระจกอันเนี้ยไม่ได้เลยนี่เรื่องใหญ่อะไรเงี้ยบางคนเถียงกันเรื่องพื้นห้องน้ำแห้งหรือเปียกดีอย่างเงี้ย มันสกปรกอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะกังวลอะไรเรื่องนี้ ไอเหตุผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งเนี่ยนะหนึ่งถ้วยเนี่ยนะกับ Tower นี่นะ มันเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ตัวเขาเป็นคนที่มีความปรับตัวเก่งนะเป็นคนอ่อนโยน รักความยุติธรรมนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะตัวเขาเองก็มีจุดที่แบบอารมณ์ร้อนด้วยถ้าดูจากไพ่นะมีมุมร้อนๆให้แอบเห็นอยู่นิดนึง เป็นคนค่อนข้างสู้ชีวิต มุมอ่อนโยนของเขาว่าน่ารักแต่ส่วนใหญ่ของเขาว่าเขาจะแบบจะเน้นรักษากฎมากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ ขอส่องความคิดของเขาหน่อยครับ Two of Swords ครับกำลังลังเลกำลังตัดสินใจเนาะ Queen of Cups ครับ Four of Cups แล้วก็ Lover มีบางส่วนบางมุมในชีวิตรักของเราในความสัมพันธ์ของเรานะ ที่เขายังรู้สึกว่า มุมนี้มันไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมที่แบบเขาต้องปรับเขายังมีความลังเลแล้วก็มีความแบบคิดเยอะคิดมากซึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือไม่ใช่ให้เพื่อนๆน่ะ ไปตามใจเขาหรือว่าปรับตัวตามเขานะเพราะเราก็ต้องมีตัวตนของเรานึกออกปะว่ามันเข้ากันได้ไหมอย่างน้อยเรารับฟังเขาอย่างน้อยเราเป็น ผู้รับฟังอ่ะเป็นที่พึ่งทางใจ แต่ที่พึ่งทางใจไม่ได้แปลว่าเราต้องไปคอยตามไปเอ็นดูไปตามใจเขาทุกอย่างใช่ไหมเพราะคนเรามันตามใจคนทั้งโลกไม่ได้นะเดี๋ยวเครียดเครียดแย่เลยใช่ไหม ดังนั้นนะครับชาวกองนี้เนี่ยสิ่งที่เหมาะกับตัวคุณก็คือ ใช้สติปัญญาตัวคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว นะ จะมีหลายๆมุมที่เขายังตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยมุมนี้มันแบบรับไม่ได้เนาะแล้วเขาจะเจ้ากี้เจ้าการในมุมของเรา เขาจะมีความเจ้ากี้เจ้าการแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ยังละทิ้งความรักไม่ได้มีไพ่เลเวอร์นะ แต่มันก็มีเกี่ยวกับการตัดสินใจขึ้นมาด้วยเนาะว่าจะเอายังไงกับเราดีนะครับ ไพ่พอจะ spoil ได้ไหมว่าตกลงแล้วเขาจะเลือกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ เขาหลงเสน่ห์นะ มันเลือกยากอ่ะ เขาหลงเสน่ห์นะครับ มันเลือกยากแต่เขาเคารพการตัดสินใจของเรา คือเสน่ห์ของเราเราทำไว้ดี ถ้าเรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วเราเคลียร์กันแล้วแล้วเราโอเคอ่ะ คือจะจบกันโดยไม่ทะเลาะกันก็ได้หรือว่าจะสานต่อแบบนี้ก็สามารถทำได้นะไพ่ Justice นี่ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่า เป็นภพ ปัตนินะปัตนิของโลกนะครับ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะครับกับเขานะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับ1คือวันเสาร์นะครับดาวเสาร์2คือราศีตุลนะครับ วันอังคารก็เป็นได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือราศีธนูนะครับ อันนี้คือความเป็นไปได้ของ เขาเรียกว่า ราศีเนาะ โอเคนะครับก็ครบถ้วนแล้วหวังว่าเพื่อนจะมีประโยชน์นะครับกับแนวทางที่พี่เข้มได้ให้ไว้นะครับอดีตถามไพ่แถมอีกนิดนึง เสน่ห์ของเราดึงดูดไหมแบบขนาดไหนโอ้ยมีคนมารุมรักคุณนะ King of Swords นะ Hierophant ส่วนใหญ่จะมีคนอายุเยอะกว่าเข้ามามารุมมาตุ้มมารุมรักคุณ <laughs> และเขาพวกนั้นบางทีอาจจะมีเจ้าของแล้วอาจจะมีแฟนอยู่แล้วคนพวกนี้ก็มักจะเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเช่นกันมันเป็นตัวบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์ แต่คุณจะไปหรือจะไม่ไปกับคนพวกนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางเลือกคุณนะครับโอเคเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2นะครับกองที่2ของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์นะครับมาดูไพ่ที่เพื่อนเลือกกันนะครับ Abundance คือไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ3ถ้วยนะครับมีลักษณะของความสนุกสนานความร่าเริง การเป็นเขาเรียกว่างานรื่นเริงนะครับขอส่องตัวตนของคุณพลังงานของคุณกันก่อนนะครับ ขอดูหน่อยซิ King of Pentacles ครับ Ten of Pentacles ครับ Queen of Pentacles ไพ่เหรียญของเรามาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นไพ่ที่แบบสุดจัด แล้วบอกเลยว่าพลังงานของชาวกองนี้ดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับ Five of Swords คุณดูมีความเป็น คุณหนูผู้เย่อหยิ่ง <laughs> ใช้คำไหนดีอ่ะคือไม่คือ ฟังแล้วอย่าไปแบบคิดมากนะคือเป็นขำๆมาพี่เข้มพยายามจะ พยากรณ์ในด้านเขาเรียกว่า ด้านบวกแหละตามความเป็นจริงอ่ะ คำว่าคุณหนูผู้เย่อหยิ่งนี่คือหมายถึงว่าคนอื่นอาจจะมองเข้ามาเพราะว่าหลายคนที่เลือกกองนี้มักจะมีความหรูหรานะความหรูหราอยู่ในตัวมีหน้าที่ฐานะการเงินที่ค่อนข้างดีบางคนเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย และถ้าเพื่อนๆยังไม่มีสิ่งที่กล่าวนี้เหล่านี้ไป ออร่าของคุณมันจับตั้งแต่เด็ก คุณจะได้สิ่งนี้นะครับคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและคุณสามารถที่จะสร้างชีวิตสร้างอาชีพสร้างความเติบโตให้ตัวคุณได้คุณเป็นคนที่แบบเก่งอ่ะเก่งเรื่องเงินเก่งเรื่องวัตถุ นะใครยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้มีอยู่ใน energy เหล่านี้สามารถน้อมรับได้นะครับรู้สึกว่า เราเก่งเรื่องวัตถุถามว่ามันดีไหมมันดีนะ บางคนอาจจะมีความคิดมากว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราเก่งเรื่องวัตถุเนี่ยมันแปลว่าเราไม่ได้เข้าสู่ทางธรรมใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคือถ้าเรายังอยู่บนโลกใบนี้เนาะกายเนื้อของเรายังอยู่บนโลกใบนี้บางครั้งเนี่ยการหาเงินการมีอะไรเข้ามาในชีวิตการมีรายรับเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสามารถมีได้อะคือเราไม่ต้องแบบปฏิเสธตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นเนี่ยเปิดจิตของเราให้มันกว้างนะตัวคุณเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับความมั่งคั่งหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการแต่งกายของคุณจะดูหรูนะครับรู้จักหยิบจับอะไรมา mix and match มันจะดูแพงไปหมดเลยหลายคนก็มีของสะสมแพงๆด้วยแต่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะสูงปรี๊ดเลยนะครับ คนรอบข้างเขาไม่เข้าใจอาจจะมองว่าเอ๊ะเราฟุ่มเฟือยหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ก็ได้ ขอส่องเขาคนนั้นหน่อยนะครับนึกถึงเขาคนนั้นนะครับดูซิ Page of Swords นะครับ Nine of Cups Three of Pentacles ครับ แล้วก็ Hangman ลักษณะของเขาคนนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็น คนที่มีความกล้าเนาะกล้าแสดงออกนะครับ เตรียมจะแสดงออกต่างๆ เป็น activist ก็ได้นะครับ เขาเนี่ยมีความสามารถนะครับ มีความสามารถด้านศิลปะ เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะครับ เก่งมีความสามารถ แล้วก็ชอบสละตนนะครับ บางทีอาจจะ มีเรื่องให้เขาต้องเสียสละอย่างเงี้ย เสียสละโดยเฉพาะเรื่องของการพูดคุย คุยกับคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยนะครับ เป็นนักการเมืองก็ได้นะ เนี่ย Nine of Cups ก็คือประมาณว่าแบบ เขาเรียกออร่ามันให้ไงหุ่นให้อะไรให้นะครับ นี่คือลักษณะของเขาคนนั้นนะครับ เป็นคนสนุกสนานนะครับ แล้วคุณกับเขาว่ามักจะเจอกันในงานรื่นเริงนะครับ งานรื่นเริงงานเฉลิมฉลอง งานอะไรที่มันแบบ มีผู้คนมารวมตัวกันเยอะๆ แต่ส่วนใหญ่จะไปในทางเฉลิมฉลองนะ งานขาวดำมันไม่ค่อยมีนะ จะเป็นงานเฉลิมฉลองแบบงานตัดเค้กเป่าเค้กอะไรอย่างเงี้ย งานเฉลยเพศของลูกคนต่อไปอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ประเทศเราไม่ค่อยมีเนาะงานเฉลยเพศลูกอะนะ แต่เป็นงานอะไรที่แบบเฉลิมฉลองนะครับ ลักษณะ energy ของไพ่สามถ้วย เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ในตอนนี้ดูสิ Seven of Swords ครับ7ดาบ Five of Pentacles ครับ5เหรียญเขารู้สึกว่าเขาต้องใช้ความพยายามหนักมากนะ เขารู้สึกว่าเขาต้องใช้ความพยายามหนักมากคนที่คุณถามถึงมีการปฏิเสธกันอยู่ในนั้นเหมือนกับว่าคุณแบบไม่เอาคุณปฏิเสธตัวเขา คุณมีดีของคุณอยู่แล้วคุณมีดีเยอะแยะมากมายนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้คุณก็มีความสุข คุณก็ดึงดูดคนดีๆเข้ามาแน่นอนว่าดึงดูดการเงินด้วย เข้ามาเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ดึงดูดการเงินดึงดูดความมั่งคั่ง แน่นอนว่าตัวคุณรายล้อมรอบตัวคุณน่ะเต็มไปด้วยธุรกิจ ถ้าไม่ใช่เรื่องของธุรกิจ ก็จะมีในเรื่องของพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ เพื่อน คือไพ่ Ten of Pentacles น่ะ มันเป็นลักษณะของแบบ คนอยู่ในตลาดเห็นไหมมีเพื่อนมีสัตว์เลี้ยงคือมี activity อะไรให้เราทำเยอะแยะเรื่องของการเข้าสังคมชาวกองนี้ไม่ต้องกลัวว่าเราเข้าสังคมไม่ได้เรามีสังคมของเราเต็มไปหมดเลยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเรามีการ deny เขามีการปฏิเสธเขาเขาต้องใช้ความพยายามสูงมากหนักมากเลยนะครับที่จะปีนป่ายที่จะแอบเข้ามาในใจของเราแล้วเขาจะแอบเข้ามาไหมเนี่ยขอดูหน่อยสิ เขาพยายามจะเข้ามานะครับ แล้วก็เข้ามาพยายามจะชวนไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็น Three of Cups เป็นเรื่องของงานเฉลิมฉลอง เรื่องของแบบ พาไปในที่ที่แบบไม่ต้องเครียดมากในที่ที่มันแบบรื่นเริง อย่างเงี้ยนะครับ และอาจจะเป็นที่ที่แบบพลุกพล่านไปด้วยผู้คนนะครับ เจอผู้คนมากมาย อาจจะเจอฝรั่งอะไรแถวนั้นด้วย นะเป็นไพ่ที่มี The World ขึ้น สถานที่เที่ยวที่แบบอาจจะมีฝรั่งไปเที่ยวเช่นทะเลอะไรแบบเนี้ย นะ หรือว่าอยากจะติดต่อแล้วก็คุยกับคุณในเรื่องสถานที่เที่ยวเหล่านี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วไพ่อยากแนะนำหรือมีไพ่ Lover ขึ้นนะครับ ไพ่ Hermit นะ เอสวันยังไงคนคนนี้ที่คุณถามถึงเขาก็รักคุณอยู่แล้วนะครับเขาก็ชอบคุณอยู่แล้ว แต่เขารู้สึกว่าเขาต้องออกความพยายามมาเยอะมากเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เขาต้องใช้ความพยายามในการแบบ เข้ามาหาเรา ตัวเขาจริงๆก็ดูไม่ได้ขี้เหร่ในเรื่องฐานะนะ แต่ว่าในมุมมองของเขาเขารู้สึกว่าเขามองเราค่อนข้างจะแบบ สูงอ่ะ สูงอ่ะ นี่ Seven of Pentacles เห็นไหมมีดีอ่ะ มีอะไรที่แบบ น่ารักน่ารักอ่ะ จะเข้ามาจีบนะ จะค่อยๆเข้ามาจีบ จะค่อยๆเข้ามาใช้ระยะเวลา นะครับ และสิ่งเหล่านี้คือ action ที่เขาจะออก เพราะว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยเขาคิดจะเดินหน้าต่อ และเขารู้สึกว่าเขาต้องใช้ความพยายามเยอะ คุณต้องระวังนิดนึงว่าเวลาคุณวางตัวให้เข้าถึงง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนง่ายๆ แต่เป็นคนเข้าถึงง่าย นึกออกไหมอันนี้แหละคือ energy ที่แบบเหมาะกับคุณนะครับ เพราะว่าคุณดึงดูดความรักอยู่แล้ว นะ ถึงไม่ใช่เขา หรือถ้าคุณมาถามเป็นคนที่ไม่ดีนะ ไพ่ก็จะบอกถึงพลังงานดีๆที่จะเข้ามานะ ดังนั้นชาวกองนี้ไม่ขาดรักนะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับ กองที่3ใน topic ที่ว่าเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์นะครับนึกถึงเขาคนนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดดวงของคุณก่อนนะ กองที่3กองอะไรนะ บิชอปนะครับ ไพ่ Temple เลือกนะครับ เป็นไพ่8ดาบนะครับ ขอส่องดูสิ เป็นลักษณะดาบแบบ บล็อกกันเลย ทิ่มแล้วเข้าไปในทีวีด้วย ทำไมมันดูโหดร้ายขนาดนี้ มีอะไรทำให้เราเลือกกองนี้และบางคนมีการบล็อกกันนะ รู้สึกว่าฉันจะต้องปกป้องพื้นที่ตัวเอง พื้นที่ศักดิ์ศรีตัวเอง ความเป็นคนของตัวเองนะ ก็เลยเอาดาบมาบล็อกมาอะไรไว้เนาะ ขอส่องพลังงานของชาวกองนี้หน่อยสินะครับ ดูสิ Eight of Cups 8ถ้วยนะครับ Five of Pentacles 5เหรียญ Two of Wands 2ไม้ แล้วก็ Three of Pentacles ชาวกองนี้เนี่ยมักจะมองหาโอกาสนะครับ มองหาจังหวะชีวิตนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ตอนเป็นเด็กเนี่ยเราอาจจะ ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นนะ เราก็เห็นว่าคนอื่นเขาก็มีการเขาก็มีอะไรดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ฝังลงไปใน จิตใจของเราในจิตใต้สำนึกของเรานะครับทำให้เราต้องแสวงหาสิ่งดีๆตลอดเวลานะครับ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะทั้งกับตัวเองและสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานความรักรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย นะครับ ซึ่งจิตตั้งต้นน่ะดีมากเลยนะครับ เราจึงมักเป็นนักเดินทางนะครับ เป็นนักผจญภัย แสวงหาสิ่งที่ดีกว่านะครับ ให้กับชีวิตเสมอๆ และแน่นอนมอบสิ่งที่ดีให้กับคนรอบข้างด้วยนะครับ เป็นคนที่แบบคืนคุณค่าให้กับคนรอบข้างได้นะครับ ชอบการ brainstorming ของคุณจัง brainstorming แปลว่าอะไร ระดมสมอง ระดมความคิดนะครับ นี่คือไพ่สามเหรียญนะครับ แม้ว่าชีวิตวัยเด็กของเราอาจจะ ไม่ได้สุขสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าโตมาเนี่ยเราจะเป็นคนที่มองหาโอกาสให้กับชีวิต แล้วก็สร้างเงินสร้างงานดีๆอะไรให้กับตัวเองเสมอๆ ขอส่องตัวตนของเขาคนนั้นหน่อยสินะครับ ว่าเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ ขอส่องเขาคนนั้นก่อน เราดูตัวของเราแล้วเรามาดูตัวเขาบ้างนะ Queen of Wands ดูเป็นคนฉลาดเนาะ Knight of Wands อัศวินถือไม้อีกแล้วนะ Devil ฉลาดแกมโกงด้วย แล้วก็ Lover พี่เข้มกำลังเห็นถึง คนที่แบบมีความฉลาด แต่ว่าเป็นคนรักอิสระนะ เขา เจ้าสำราญหน่อยๆ คารมดี มีสาวๆหนุ่มๆมาติดเยอะแล้วแต่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชาย และกำลังดีลอยู่กับผู้หญิงหรือผู้ชายนะ จะเป็นคนที่สาวๆหนุ่มๆติดเยอะเลยนะครับ เขาคนนั้นนะครับ เพราะเขามีเสน่ห์ เขาดึงดูดความรัก แล้วก็เป็นคนที่แบบ ใช้คำว่า <laughs> มากรักได้ไหม เป็นคนที่มีคนชอบเขาเยอะอะ เขามีเสน่ห์นะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนสังคมไหนคนก็ชอบเขา ก็ต้อนรับเขา ก็อยากให้เขาอยู่ตรงนั้นนะครับ มีคนเยอะมากเลยอะที่หลงไหลตัวเขา หลงไหลตัวเขา หลงไหลชีวิตเขา นะ ไพ่ The Lover เนี่ยหลงไหลตัวเขา หลงไหลชีวิตเขา แอบชอบแอบปลื้มเขา คนนี้เป็นคนที่มากเสน่ห์ แต่พี่เข้มขอถามหน่อยว่าเจ้าชู้ไหม เพราะว่าไพ่สองใบนี้เนี่ย มันแปลไปทาง <coughs> มันแปลไปทางนั้นได้นะเพื่อนๆนะ มาดูหน่อยซิ โอ้มีหนึ่งเหรียญนะครับ มีโอกาส Judgment จะบอกว่าเจ้าชู้ก็ไม่กล้าพูดเต็มปากแต่จะซุกซนหน่อยๆ เป็นคนที่มีความซุกซนหน่อยๆนะคนนี้ คนที่เพื่อนถามถึงจะซนๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรมีการเตาะมีการหยอดอะไรอย่างเงี้ยกับคนรอบข้างทำให้แบบ บริหารเสน่ห์นะใช้คำนี้แล้วกัน <laughs> บริหารเสน่ห์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสินะครับตาม topic ของเราเลย เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณและความสัมพันธ์ ขอส่องพลังงานของเขาหน่อยสินะครับ The Fool พี่แก้มเห็นไพ่ The Fool พี่แก้มTwo of Swords Ten of Cups เขาอบอุ่นนะแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าตามจับยากจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะครับมี Temperance กับ The Fool อ่ะ สังเกตดูเวลาที่เขาอยู่กับคุณเขาจะมีการแบบพูดเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ นะ เหมือนตัวเขาจะค่อนข้างจะแบบแบ่งรับแบ่งสู้ จะรัก หรือจะไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีประมาณเนี้ยแต่เขาเวลาอยู่ใกล้เราเขาจะให้ความอบอุ่น ให้ความรู้สึกแบบ เป็นครอบครัวอย่างเงี้ย เป็นครอบครัวเป็นคนของครอบครัว เป็น เขาเรียกว่าเวลาอยู่ใกล้นี่คือเขาทำเหมือนกับว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขาเลยนะ energy แบบนี้นะครับ แต่ว่าพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์น่ะ เขาค่อนข้างจะยังไม่ได้แบบอยากจะลงเอยกับใครจริงๆนะครับเพราะว่ามันมี The Fool กับ Temperance นะครับแม้ว่าความอุ่นที่เขาให้มาแต่คนคนนี้เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ หวงความโสดนะหวงการใช้ชีวิตหวงการผจญภัยการเดินทางของตัวเองโอ้เขาเป็น คนชอบผจญภัยชอบเดินทางเลยนะชอบไปคุยกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย นะหลายคนจึงมีการบล็อกกันในบางช่องทางพอเรารู้สึกว่า แม่ความรู้สึกฉันมันก็ไม่ใช่ของเล่นนะ จะมาแบบ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ได้โอเคนะอย่างเงี้ย มันก็จะมีความรู้สึก ประมาณนี้ขึ้นได้นะครับแล้วเราก็อาจจะรู้สึกด้วยว่า เดี๋ยว เจอดีนะ เดี๋ยวเจอดีเอาบล็อกไหมอย่างเงี้ยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อนะเขาจะดื้ออย่างนี้อีกนานไหม หลายคนบล็อกเขาในบางช่องทาง Three of Swords ครับ Ace of Wands Three of คือนิสัยเขามันเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันมีความแบบ ไก่แก่แม่ปลาช่อนอยู่นะไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ เฮ้ยดังนั้นชีวิตคุณนะพี่เข้มมั่นใจว่าคุณก็มองหาอะไรดีๆให้ชีวิตที่มาเติมเต็มแต่ต้องถามตัวเองด้วยว่าเอ๊ะทำไมฉันจึงดึงดูดคนคนนี้เข้ามานะครับ พี่เข้มอ่ะอยากให้เพื่อนๆใช้ชีวิตรู้คุณค่าของตัวเองนะครับแล้วคุณจะดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเขาหรือจะคนอื่นๆเนี่ยคุณก็จะดึงดูดคนนั้นๆให้เข้ามาได้นะให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้เพียงแต่ว่าเหมือนกับจินตนาการว่าเราเป็น คลื่นเรดิโออ่ะแล้วเราปรับคลื่นให้ถูก นะ การที่เราดึงดูดคนคนนี้เข้ามาแปลว่าเอ๊ะ เราดึงดูดคนเจ้าชู้เข้ามาเนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่าเรามีอะไรที่ จูนขึ้นไปที่ช่องนั้นนะครับพอเราปรับขึ้นใหม่นะครับเราก็จะได้ดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาเพราะว่าชาวกองนี้เนี่ยคุณก็มีเสน่ห์นะใช้เวลาสักนิดนึงเนี่ยจะมีคนมาไฟท์กัน คล้ายๆทะเลาะกันเนาะเพราะว่าแย่งคุณอะไรแบบนี้นะตัวคุณก็มีเสน่ห์ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เข้มขอย้ำก่อนว่าการดูดวง Pick a Card เป็น general reading คำทำนายที่ได้นะครับอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยดังนั้นเนี่ย รับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะ แล้วก็ใครที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ฉันถามถึงเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะลองไปเลือกกองอื่นดูก็ได้นะครับเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับไพ่ใต้กองของเรากัน ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับเป็น The Painter นะครับโอ้บ่งบอกว่าพลังงานของคุณเนี่ยคุณเป็นนักวาดภาพนะครับหลายคนเนี่ย visualize ได้ดีทำ dream board ทำงานศิลปะได้ดีใช้สมองซีกขวาได้ดีนะครับทำงานกับอารมณ์ความรู้สึกได้กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกได้นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะดึงดูดนะ เป็นข้อดีที่ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณได้เช่นกันลองมองตัวเองในด้านดีแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับดึงดูดใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเรานะ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card เป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดี อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับรับไปในสิ่งที่ดีๆเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะครับสามารถสนับสนุนได้ นะไม่ว่าจะเป็นการ กด Subscribe และแชร์นะครับเป็นการสนับสนุนโดยไม่ต้องใช้เงิน นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจะ support channel นะ เขาเรียกว่า channel ของเราเนี่ยเวลาเพื่อนๆ support แบบ ใช้เงินนะก็จะมีดูดวงหลังไมค์ใช่ไหมขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มหลังไมค์ก็ได้ นะเพราะพี่เข้มนอกจากจะ ดูดวงแล้วเนี่ยก็รับให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตด้วยเช่นกัน โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ช่องทางการสนับสนุนต่างๆอยู่ใน description สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับสวัสดีด้วยครับเลือกกองไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เข้มกันนะ